สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของความรู้สึกผิดภาษาอังกฤษเรียกว่า guilt นะครับ ความจริงแล้วคำว่า guilt นี่ครับสามารถแปลได้สองความหมายหลักๆความหมายแรกก็คือความผิด นะครับ ความหมายที่สองคือความรู้สึกผิด เราจะพูดถึงความหมายที่สองครับ คือความรู้สึกผิดในวันนี้ เพราะเนื่องจากว่ามีความเชื่อ ที่ผิดเพี้ยนไปนะครับที่สอนผิดในหมู่คริสเตียนและรวมทั้งศาสนาอื่นๆด้วย เขาสอนอย่างนี้ครับว่า ความผิดหรือ guilt นั้นเป็นเพียงความรู้สึกผิดครับ พูดง่ายๆก็คือว่ารวมความหมายทั้งสองอย่าง ไว้ด้วยกัน หมายความว่าครับหมายความว่าความผิดนั้น เป็นแค่ความรู้สึกผิด ที่ถูกปลูกฝัง เข้าไปอยู่ในมนุษย์ ในครอบครัวในสังคมในสื่อ ในวัฒนธรรมประเพณี รวมทั้งศาสนาด้วย และความผิดตรงนี้ครับ เมื่อเรารู้สึกผิด เราก็ไม่มีความสุข เพราะว่าความรู้สึกผิดนั้นมันโจมตีชีวิตของเราไม่มีสันติสุข ไม่มีความสงบ และคนกลุ่มนี้ครับที่สอนผิดเนี่ยสอนว่าคน เราเนี่ยควรจะต้องปล่อยวางจากกฎทั้งปวง และสอนว่าคนเราไม่ต้องรับผิดชอบต่อพระเจ้า ไม่ต้องรับผิดชอบต่อความผิดไม่ต้องรับผิดชอบต่อความบาป พระเจ้านั้นเป็นเรื่องที่มนุษย์แต่งขึ้นมา และมนุษย์พยายามที่จะ ให้เกิดความสมานฉันท์การกลมเกลียวกันการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ โดย สร้างศาสนาขึ้นมา เพื่อเป็นบทบัญญัติ และอ้างอิงผูกอยู่กับธรรมชาติ และสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติ โดยสอนว่าสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นพระเป็นเจ้าเป็นเทวดา เป็นอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่เหนือมนุษย์อยู่เหนือธรรมชาติ และเป็นผู้ที่วางกฎเกณฑ์ให้มนุษย์อยู่กัน อย่างสันติ เนี่ยครับคือคำสอนเหล่านั้น และ เฉดของคำสอนเหล่านี้ก็หนักขึ้นเรื่อยๆครับ ความผิดเพี้ยนก็ทวีมากขึ้น เมื่อยึดหลักตรงนี้ คือไม่มีความผิดที่แท้จริงไม่มีความบาปจริงๆอะไรที่บาปนั่นหมายความว่าสังคมไม่ยอมรับอะไรที่ผิดกฎหมายก็คือผิดกฎของสังคม เราสามารถทำอะไรก็ได้ ถ้าไม่กระทบกับสังคม เราสามารถทำอะไรก็ได้ถ้า ไม่เป็นที่เดือดร้อนกับคนอื่น เขาสอนว่าคนเราจะต้องปล่อยวางจากกฎทั้งหลายอย่าให้กฎ มาอยู่เหนือเราอย่าให้กฎมาบังคับเรา หนักขึ้นมาอีกครับก็คือสอนว่าคนเราไม่ต้องรับผิดชอบต่อพระเจ้าเรื่องบทบัญญัติของพระเจ้า มนุษย์ไม่ต้องรับผิดชอบต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆทั้งสิ้น ในเรื่องของการทำบาปเพราะว่าบาปนั้น เป็นเรื่องที่ศาสนาสร้างขึ้นมา ให้คนเรากลัวบาป วันนี้เราจะพูดกันเรื่องนี้นะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่รายละเอียดขอเชิญพี่น้อง นมัสการร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าถวายพระเจ้าก่อนนะครับเชิญครับ
องค์พระวิญญาณพระเจ้าเท่านั้นทรงช่วยบันดาลใจข้า ฤทธิ์เดชทำให้บริสุทธารักษาสะอาดแม่นมัน ขอพระวิญญาณแห่งความรักโปรดสถิตภายในใจ ทรงชำระดวงจิตที่เฝ้าคอย ทรงเจิมด้วยฤทธาวันนี้ องค์พระวิญญาณพระเจ้าเท่านั้นทรงให้ความรักหลั่งไหล ฤทธิ์ของพระองค์ที่อยู่ภายในก็ให้ไฟลุกในใจ ขอพระวิญญาณแห่งความรักโปรดสถิตภายในใจ ทรงชำระดวงจิตที่เฝ้าคอย ทรงเจิมด้วยฤทธาวันนี้ องค์พระวิญญาณสามารถนำมาให้ของประทานแก่ข้า เสียงตรัสพระองค์ปลอบโยนชื่นใจให้ความกังวลหายไป ขอพระวิญญาณแห่งความรักโปรดสถิตภายในใจ ทรงชำระดวงจิตที่เฝ้าคอย ทรงเจิมด้วยฤทธาวันนี้ องค์พระวิญญาณขอได้ประทานพระคุณให้ข้าทุกวัน ข้าเชื่อคอยอยู่ทรงโปรดลงมาชำระใจข้าเร็วพลัน ขอพระวิญญาณแห่งความรักโปรดสถิตภายในใจ ทรงชำระดวงจิตที่เฝ้าคอย ทรงเจิมด้วยฤทธาวันนี้
พี่น้องครับเราจะตัดความรับผิดชอบในเรื่องความบาปหรือเรื่องหนี้ ที่คนเราจะต้องมีต่อพระเจ้าออกไปไม่ได้ แนวความคิดที่สอนว่าความผิดนั้นเป็นเพียงแค่ความรู้สึก เป็นเพียงแค่ความรู้สึกผิด หรือที่เรียกว่า guilt นะครับ แนวความคิดนี้หรือคำสอนนี้ไม่ถูกต้องครับขัดกับหลักพระคัมภีร์ เพราะว่าพระคัมภีร์สอนว่าความบาปนั้นมีอยู่จริงครับไม่ใช่แค่ความรู้สึกเท่านั้น บางคนทำบาปนะครับโดยไม่รู้สึกผิดได้ หรือบางคนนั้น ไม่ได้ มีความบาปจริงๆไม่ได้ผิดจริงๆแต่ความรู้สึกผิดยังคงอยู่ เพราะ ตามมาหลอกหลอนเขา เขาสลัดความรู้สึกผิดออกไปจากชีวิตไม่ได้ เขาจมปลักอยู่กับความรู้สึกผิดและความรู้สึกผิดนั้นก็ผูกมัดเขาไว้ตลอดเวลา ทำให้เขาไม่สามารถที่จะมีอิสระได้ แม้เขาเชื่อในพระเยซูก็ตาม ปัญหาที่เกิดขึ้นกับคนเหล่านี้ก็คือ เขาไม่ได้รับการปลดปล่อยจากการถูกผูกมัด ของอำนาจของความบาปครับ ไม่ได้ถูกปลดปล่อยจากอำนาจของความรู้สึกผิดที่เกาะกินเข้าไปอยู่ในชีวิตของเขา คนเหล่านี้ต้องการการปลดปล่อยการอธิษฐานเผื่อการที่เขาจะเข้าใจความจริงว่า เมื่อเขาได้ติดตามพระเยซูได้ต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตเป็นพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยรอด ไม่มีความบาปใดเลยที่พระเจ้าจะยกโทษให้ไม่ได้ เมื่อเขาเชื่อไว้วางใจในพระเยซูแล้วเขามีความศรัทธาในพระองค์เขาบังเกิดใหม่แล้ว พี่น้องครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ และความรู้สึกผิดนี่เองครับทำให้คนไม่เติบโต ทำให้คนออกห่างจากพระเจ้า ทำให้คนรักษาระยะห่างในการที่จะติดตามพระเจ้าไม่ได้ก้าวสูงขึ้นไปไม่ได้ติดตามใกล้ชิดติดสนิทกับพระองค์มากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนี่คืออันตรายที่ หลายๆครั้งมองไม่เห็น บางครั้งนะครับบางท่านบางคนอาจจะรู้สึกผิดกับบางเรื่องราว ทั้งที่พระวจนะของพระเจ้าไม่ได้กล่าวว่าสิ่งนั้นเป็นความผิด สิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะเราได้รับคำสอนที่ผิดไป ไม่ได้ตรงกับพระวจนะของพระเจ้า เรารับสิ่งเหล่านี้ครับ ไม่ว่าจะรับมาจากครอบครัวพ่อแม่สั่งสอน หรือว่ารับมาจากสังคมครูโรงเรียนสิ่งแวดล้อมโลกที่สอนคำสอนผิดๆและฝังเข้าไปอยู่ในจิตสำนึกผิดชอบของเรา เมื่อเราไม่ได้ทำตามที่โลกได้วางไว้ ไม่ได้ทำตามที่พ่อแม่ประเพณีวัฒนธรรมได้วางไว้ เราก็รู้สึกผิด และเราก็ปล่อยให้ความรู้สึกผิดนั้นเกาะกลุ่มชีวิตเป็นแผลเป็นความขมขื่น ฝังลึก ลงรากอยู่ ในชีวิตของเรา ชีวิตจึงไม่มีความสุขไม่มีความเพลิดเพลิน พี่น้องครับ แม้ว่าพระเจ้าจะสั่งห้ามเรากระทำสิ่งที่ขัดกับจิตสำนึกรับผิดชอบของเรา หรือขัดกับความเชื่อของเรา ถามว่าทำไมพระเจ้าสั่งห้ามครับเพราะว่า ความรู้สึกผิด หลายครั้งทีเดียว เราแน่ใจได้ครับว่ามาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ถ้าหากว่าความรู้สึกผิดนั้นตรงกับพระวจนะของพระเจ้า เพราะพระเจ้าได้กำหนดอะไรไว้ ที่เป็นความบาปก็ยังเป็นความบาปอยู่ดีครับ เพราะฉะนั้นเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เตือนพวกเรา ผ่านจิตสำนึกของเรา ผ่านทางการอ่านพระวจนะของพระเจ้า เรารู้ว่าเป็นความบาปเราก็ต้องรีบสารภาพบาป และเมื่อเราสารภาพบาปแล้ว อย่าปล่อยให้ความรู้สึกผิด มาผูกมัดชีวิตของเราครับ เมื่อเรารับผิดชอบ ต่อการชดใช้ และยก หนี้ความผิดบาป พระเจ้าก็จะยกหนี้บาปให้กับเราเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแม้ว่าหลายๆครั้งทีเดียวเราอาจจะต้องยอมรับผลแห่งการกระทำบาปที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ว่าการลงโทษไม่มีกับคนทั้งหลายที่อยู่ในพระเยซูแล้ว พี่น้องครับสิ่งที่เราจะต้องอดทนต่อผลของบาปนั้นไม่ใช่เป็นการลงโทษนะครับ แต่เรารู้ว่าผลของบาปยังคงอยู่ ผลของบาปนั้นยังคง เป็นพยานถึงความผิดพลาดของเรา แต่อย่าให้ผลของบาป มาฟ้องร้องเราครับ อย่าให้ผลของบาปมีอิทธิพล กับเราในทางลบ สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือหลายหลายคนนั้น ไม่ได้ขอให้พระเจ้าพระวจนะของพระองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะชำระจิตสำนึกของเราวางมาตรฐานปูพื้นฐานใหม่ บนพระวจนะของพระเจ้า ก็รับเอาสิ่งเก่าๆและปล่อยให้สิ่งเก่าๆที่เป็นจิตสำนึกเดิมๆที่เป็นมาตรฐานของโลกยังครองใจครองชีวิตครองความคิดครอบครองจิตสำนึกของตัวเอง อยู่ ไม่ได้รื้อเอาสิ่งเหล่านั้นออกไป นั่นหมายความว่า สิ่งที่อยู่ภายในนะครับลึกๆที่เป็นความรู้สึกเป็นอารมณ์เป็นเจตจำนงเป็นความคิด เป็น concept เป็น mindset ต่างๆเหล่านี้ครับ มันยังอยู่เป็นของโลกอยู่ และมันก็ส่งผลกับคำว่า guilt นะครับ ก็คือหลายๆคนยังทำบาปเดิมๆสลัดหลุดไม่ได้ หรือบางครั้งหลายๆคน ก็ยังถูกผูกมัดด้วยความรู้สึกผิดเดิมๆ ไม่สามารถหลุดออกจากการผูกมัดเหล่านี้ได้ ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับ เราต้องเข้าใจพระวจนะของพระเจ้า ผมขอยกตัวอย่างในพระคัมภีร์นะครับ ผู้เชื่อในยุคแรกส่วนใหญ่นั้นก็มาจาก คนที่ไม่เป็นคริสเตียน เป็นพวกเพเกนส์นะครับก็คือชาวต่างชาติที่ไม่นับถือพระเจ้าชาวต่างชาติที่นับถือผีปีศาจชาวต่างชาติที่นับถือเทวดา พวกก็อดทั้งหลาย ก็คือเทพเจ้าทั้งหลายในนวนิยายกรีกหรือโรมโบราณ คนเหล่านี้เมื่อมาเป็นคริสเตียนในยุคแรกนะครับพระคัมภีร์ยังไม่ได้สมบูรณ์27เล่มสำหรับพระคัมภีร์ใหม่ในพระคัมภีร์ไบเบิล ยังไม่สมบูรณ์ครับเพราะฉะนั้นก็จะมีจดหมายฝากมีคำสอนของอัครทูตที่ถ่ายทอด อย่างแพร่หลายในคริสตจักรต่างๆแต่ถึงกระนั้นก็ตามครับ วัฒนธรรม ของ การนับถือศาสนาเดิม ในแนวความคิดก็ยังมีปะปนอยู่ทำให้เกิดคำสอนผิดคำสอนเพี้ยน มีผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จเกิดขึ้นตลอดเวลาครับ พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้า ได้สอนให้เราเปิดเผยสำแดงกับเรารู้ว่า มีคนบางคน เขาถือว่าเวลากินของไหว้ เวลากินที่ของที่ถวายกับรูปเคารพนั้นเป็นบาป ท่านอัครทูตเปาโลก็แก้ไขชัดเจนครับยกตัวอย่างครับในพระธรรมโรม พระธรรมโรมบทที่14ข้อที่14นะครับ ท่านอัครทูตเปาโลเขียนจดหมายฝากไปให้พี่น้องผู้เชื่อในคริสตจักรที่โรมเขียนดังนี้ครับว่า ข้าพเจ้ารู้และปลงใจเชื่อเป็นแน่ในองค์พระเยซูเจ้าว่า ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นมลทินในตัวเองเลย แต่ถ้าผู้ใดถือว่าสิ่งใดเป็นมลทิน สิ่งนั้นก็เป็นมลทินสำหรับคนนั้น พี่น้องครับท่านอัครทูตเปาโลกำลังวางหลักว่า อย่าพยายามที่จะยัดเยียด ให้คนอื่นทำในสิ่งที่จริงๆแล้วไม่มีความสำคัญใดๆทั้งสิ้น เราจะถืออะไรนะครับที่ไม่ใช่อยู่ในพระคัมภีร์ หลายๆคนบอกต้องถืออย่างนี้ต้องถืออย่างนั้น ท่านอัครทูตเปาโลว่าคุณจะถือก็ถือไป ถ้าตราบใดที่ไม่ผิดพระคัมภีร์ คุณจะถือว่าสิ่งไหนเป็นมลทิน กินได้กินไม่ได้ ทำได้ทำไม่ได้ คุณก็ถือไปครับสำหรับคนคนนั้นคนเดียว อย่าพยายามที่จะ ยัดเยียดสิ่งที่เป็น ความเชื่อของตัวเองสิ่งที่ตัวเองเชื่อว่าทำไม่ได้ แล้วไม่ให้คนอื่นทำในขณะที่คนอื่นทำได้ และเขาเชื่อว่าเขาทำได้โดยที่ไม่ขัดกับพระคัมภีร์ นั่นนะครับคือสิ่งที่ท่านอัครทูตเปาโลกำลังสื่อสารที่นี่ ในข้อที่23ของโรมบทที่14บทเดียวกันนี้เองนะครับ ท่านอัครทูตเปาโลท่านเขียนอย่างนี้ครับว่า แต่ผู้ที่ยังสงสัยอยู่นั้น ถ้าเขากินก็จะถูกลงพระอาญาเพราะเขาไม่ได้กินด้วยความเชื่อ ทั้งนี้เพราะการกระทำใดๆ ก็ตามที่ไม่ได้กระทำด้วยความเชื่อก็เป็นบาปทั้งสิ้น พี่น้องครับเราจะเห็นว่าพระเจ้าทรงจัดการกับความบาปของมนุษย์อย่างเป็นรูปธรรมนะครับ ก็โดยการที่พระเยซู สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน ความตายของพระเยซูเกิดขึ้นจริงๆนะครับไม่ใช่แกล้งตายหรือสลบไป หรือเป็นนิยายที่แต่งมาหลอกๆกัน เพราะฉะนั้นความบาปของมนุษย์เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมการจัดการกับความบาปของมนุษย์ก็จะต้องจัดการอย่างเป็นรูปธรรม ไม่ใช่เพียงเรื่องแค่ความรู้สึก พระคัมภีร์นั้นเปิดเผยให้เราเห็นแบบและเงาครับ ของการชำระบาปผ่านทางพิธีกรรมที่ชนชาติอิสราเอลกระทำทุกปี โดยมหาปุโรหิตจะนำเลือดของสัตว์มาถวายพระเจ้าในอภิสุทธิสถานหรือ Holy of Holies นะครับ ภายในอภิสุทธิสถานนั้นจะมีหีบแห่งพันธสัญญา และที่นั่นครับ ที่ตั้งพระกรุณาพระที่นั่งกรุณาของพระเจ้า และบนพระที่นั่งกรุณานั้นมีหีบพันธสัญญาครับ ภายในหีบแห่งพันธสัญญาก็จะมีแผ่นจารึกพระบัญญัติของพระเจ้าที่ พระเจ้าประทานให้โมเสส และ มหาปุโรหิตก็จะทำการฆ่า ลูกแกะและนำเลือดของลูกแกะหรือสัตว์ มาประพรมที่พระที่นั่งกรุณา แบบนั้นแหละครับคือพิธีกรรมที่พระเจ้าได้กระทำกับชนชาติอิสราเอลก็คือมีชีวิตหนึ่งต้องตาย ตายแทน คำว่าแทนนี้ภาษาอังกฤษใช้ว่า substitution substitute ก็คือแทนครับ แต่นี่คือของจริงครับก็คือจะต้อง มีพระเยซูที่จะต้องตายแทนพวกเรา และการตายของพระเยซูบนไม้กางเขนนั้นเป็นเรื่องจริง เป็นการรับแบกความบาปของมนุษย์จริง ทำให้เกิดการอภัยโทษที่สมบูรณ์เกิดขึ้น นี่คือความหมายของคำว่า guilt นะครับที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ ขอพระเจ้าทรงนำพี่น้องที่รักทุกทุกท่านครับ ที่จะไม่ถูกผูกมัดด้วยความรู้สึกผิด เพราะว่าความผิดของเรา พระเจ้าได้ทรงยกแล้ว พระเยซูทรงสิ้นพระชนม์ ตายบนไม้กางเขนเพื่อไถ่เรา ออกจากความรู้สึกผิดด้วย และออกจากความผิดจริงๆด้วยครับ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องที่รักทุกท่าน เมื่อเราอธิษฐานตามแบบที่เยซูทรงสอน ขอให้เราเข้าใจ และจะไม่ถูกผูกมัดจากความรู้สึกผิดอีกต่อไป เพราะว่าเรื่องการใช้หนี้บาป ได้รับการตอบสนองได้รับการจัดการอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว ด้วยพระเยซูคริสต์บนไม้กางเขนครับ อาเมน